สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บๆนะคะ วันนี้จิ๊บจะทำข้าวผัดต้มยำหมึกค่ะ พอดีจิ๊บได้หมึกมานะคะ ก็เลยอยากกินข้าวผัดที่มีรสชาติเข้มข้นหอมเครื่องต้มยำ ก็เลยนึกถึงข้าวผัดต้มยำขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ทุบตะไคร้นะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้น หั่นข่าเป็นแว่นค่ะ ซอยหอมแดง ซอยให้บางๆนิดนึงนะคะ ฉีกใบมะกรูดค่ะ เวลาผัดจะได้หอมๆ หั่นผักชีฝรั่ง ที่หั่นประมาณ1เซนนะคะ หั่นพริกแดง หั่นเฉียงๆนะคะพริกก็ใส่ได้ปริมาณตามชอบค่ะ มะเขือเทศ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็หั่นหมึกที่จิ๊บล้างไว้แล้วนะคะ จิ๊บมีวิธีการล้างหมึกให้ปลอดภัยไม่เหม็นคาว จิ๊บทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ จิ๊บได้หมึกตัวเล็กมานะคะ เอามาทำข้าวผัดเขาจะได้ไม่เหนียวค่ะ เรามาดูวัตถุดิบทั้งหมดกันเลยค่ะ ก็จะมีข้าวสวย ปลาหมึกน้ำพริกเผาค่ะ ใบมะกรูด มะเขือเทศ ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ทุบพริกแดง หอมแดง และมะนาวค่ะ วัตถุดิบพร้อมแล้วเราไปผัดกันเลย ใส่น้ำมันพืชประมาณ2ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนใส่ข่าลงไป ใส่ตะไคร้ หอมแดง ผัดเขานิดนึงค่ะ ใส่พริก ทีนี้ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ ให้กลิ่นของเครื่องต้มยำของเราออกมาค่ะ ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดจิ๊บใส่ไปครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่พริกเผาลงไป ของจิ๊บใส่แบบเข้มข้นมากเลยนะคะ จิ๊บใส่4ช้อนค่ะ ผัดให้พริกเผาหอมเลยค่ะ ทีนี้ใส่หมึกลงไป ก็ผัดแป๊บเดียวนะคะ หมึกเขาก็จะเริ่มสุกแล้วค่ะ แล้วจิ๊บก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวนี่ขอให้เป็นข้าวที่แข็งนิดนึงค่ะ หรือไม่ก็เป็นข้าวค้างคืน หรือนำไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ก็จะผัดออกมาเม็ดเรียงเม็ดสวยค่ะ ใส่ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันเลยค่ะ วันนี้จิ๊บผัดเยอะมากเลยนะคะ กระทะนี้ได้ 3 จานค่ะ ปรุงรสต่อด้วยน้ำตาล ไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ พริกเผาบางยี่ห้อเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วค่ะ น้ำปลา ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศ ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดที่เหลือลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยข้าวผัดต้มยำ เครื่องต้มยำหอมๆ รสชาติเข้มข้นนะคะ ก่อนเสิร์ฟก็โรยต้นหอม ทานคู่กับแตงกวามะเขือเทศ แล้วก็บีบมะนาวลงไปหน่อย เปรี้ยวๆนิดนึงอร่อยดีค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ